ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนชาย ตำบลป่าพลู อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน นายธนาหวันห่อ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบห้า ปี จบการศึกษาสูงสุดชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ความรู้ความสามารถพิเศษ สามารถเป็นวิทยากรส่งเสริมและพัฒนาอาชีพทอผ้า หลักในการขับเคลื่อนกระบวนงานผู้นำอชยึดหลักสามป ดังนี้ หนึ่ง ป ประสานงาน ผู้นำอชเป็นผู้ประสานการทำงานระหว่างส่วนราชการ หน่วยงาน กลุ่มองค์กร บุคคลต่างๆ ทั้งภาครัฐ เอกชน และภาคีเครือข่ายต่างๆ สอง ป ปฏิบัติ ผู้นำอชเป็นผู้นำนโยบายต่างๆ สู่การปฏิบัติ ผู้นำทำก่อน สาม ป ประชาสัมพันธ์ ผู้นำอชต้องสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่องค์กรและตนเอง ตัวชี้วัดที่หนึ่ง มีการปฏิบัติและมีส่วนร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงในสามด้านอย่างเป็นรูปธรรม หนึ่ง น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิตในสามด้าน จนเกิดผลเป็นรูปธรรม สร้างความมั่นคงทางอาหาร สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน สร้างความคุ้มกันทางสังคม ตัวชี้วัดที่สอง มีผลการปฏิบัติงานด้านอาสาสมัครเป็นที่ประจักษ์ มีผลงานด้านการพัฒนาชุมชนตามภารกิจหลักของผู้นำอชสิบภารกิจ ดังนี้ หนึ่ง สำรวจข้อมูลสปทและข้อมูลกชชสองค สอง จัดทำและขับเคลื่อนแผนชุมชน สาม ขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ชุมชน สี่ การขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในทุกระดับ ห้า การแก้ไขปัญหายาเสพติด หก ส่งเสริมอาชีพและโอท็อปชุมชน เจ็ด การส่งเสริมทุนชุมชน แปด ส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยในชุมชน เก้า การให้การเรียนรู้อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สิบ การแก้ไขปัญหาความยากจน ตัวชี้วัดที่สาม เป็นผู้มีความประพฤติเรียบร้อยไม่บกพร่องในศีลธรรมอันดี ยึดมั่นและประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมอันดีเป็นแบบอย่างและได้รับการยอมรับ ปฏิบัติตนตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับค่านิยม เป็นแบบอย่างและได้รับการยอมรับ ได้รับการประกาศยกย่องด้านคุณธรรมจริยธรรม ตัวชี้วัดที่สี่ มีศักยภาพและความสามารถที่สมควรถือเป็นแบบอย่างได้ ตัวชี้วัดที่ห้า ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน